กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้รถมือเดียวออกป้ายแดง สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้ำก็มีรถมือสองสภาพดีมาแนะนำพี่ๆกันอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับรถที่น้ำจะมารีวิววันนี้นะคะ เป็นตัว Mazda บี ที ห้าสิบ นะคะ คันที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ สี่ประตูยกสูงเดิมโรงงานเลยสำหรับคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสอง เป็นเครื่อง สองจุดสอง นะคะ เป็นเครื่องดีเซลเดิมโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวดีไซน์ด้านหน้าของเขานะคะ ก็กระจังหน้าของเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ขนาดใหญ่ระบายความร้อนได้ดีมากนะคะ แล้วก็คันนี้สีบางเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ สภาพสวยมากนะคะสำหรับคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังเลย แล้วก็ตัวล้อแม็กของเขาจะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด นะคะสำหรับ Mazda คันนี้นะคะ สภาพดีๆนะคะ แล้วก็ดอกยางเต็มๆใช้งานได้ยาวๆนะคะ รายละเอียดความเดิมของตัวรถนะคะ การันตีว่ารถเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อมาแน่นอนนะคะ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ตามกฎหมายเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกข้างสามารถพับและปรับไฟฟ้าได้ในตัวนะคะ ติดฟิล์มกรองแสงให้แล้วรอบคันด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำขออนุญาตพาชมรอบๆคันก่อนนะคะ ฝากพี่ๆติดตามให้ชม อ่า ติดตามชมให้จบนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะพาไปดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุมเลยของคันนี้นะคะ อันนี้ก็ให้ดูด้านซ้ายก่อนเลยนะคะ พี่ๆดูเลย อ่า สติกเกอร์ มาร์คสี หรือว่าจะเป็นหัวน็อตเหลี่ยมน็อตคือไม่มีขยับนะคะ อย่างที่น้ำบอกไปว่ารับประกันไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อมาแน่นอนนะคะ นี่สภาพดีเลยนะคะ ซอกเดิมตะเข็บเดิมนะคะ สีสันเต็มทั้งคันบางเดิมโรงงานนะคะ แชสซีดำสนิทไม่มีสนิมหรือว่าดินแดงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างตกแต่งด้วยสติกเกอร์คำว่า Hi-Racer นะคะสำหรับตัว Mazda นะคะ สภาพดีเลยนะคะ ได้รถสีดำเดิมโรงงานนะคะ ดูหล่อคมเข้มมากๆนะคะ แล้วก็มีกันชนท้าย มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะคะสำหรับตัวนี้ ด้านล่างก็มียางอะไหล่ให้พร้อมนะคะ ช่วงล่างคือดำสนิทไม่มีสนิมหรือว่าดินแดงนะคะ ช่วงล่างไม่โคลงเคงนะคะ นิ่มหนึบนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ตัวแม็กไลเนอร์ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ก็ไม่ผ่านการบรรทุกหนักมาแต่อย่างใดนะคะ แต่ถามว่ามีริ้วรอยบ้างไหม มีบ้างตามการใช้งานนะคะ ปกติเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เม็ดอาร์คมาร์คสีอยู่ครบทุกจุดนะคะนี่น้ำให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยนะคะ พี่ๆจะได้มั่นใจได้เลยว่าได้รถจากน้ำไปนะคะ ได้รถเดิมจริงๆนะคะ ให้ดูทั้งสองด้านเลยนะคะ เม็ดอาร์คมาร์คสีอยู่ครบทุกจุดนะคะ สภาพสวยด้วยนะคะสำหรับคันนี้และที่สำคัญอย่างที่แจ้งไปได้รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูยกสูงด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำจะพาไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน อ่าสำหรับภายในก็จะเป็นสีดำนะคะสำหรับ Mazda คันนี้นะคะ เดี๋ยวดูที่ประตูเลยนะคะ มาร์คสีนะคะ พี่ๆดูเลย สติกเกอร์โรงงานทุกอย่างอยู่ครบหมดนะคะ อย่างที่บอกว่าการันตีรถเดิมนะคะ กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกติทุกบานนะคะ แล้วก็ตัวซอกนะคะ ซอกเดิม ตะเข็บเดิมนะคะ น็อตไม่มีขยับสักจุดหนึ่งนะคะ นี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังดำนะคะ มีแอร์แบ็กนะคะ ด้านขวาจะเป็น cruise control นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็น multifunction เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะคะ เป็นรถบ้านแท้เลยนะคะ ซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะคะ แล้วก็กรณีซื้อสดน้ำไม่ได้เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ทางน้ำฟรีให้นะคะ วิทยุแอร์ต่างๆใช้งานได้ปกติ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับสะดวกสบายต้องเกียร์ออโต้เลยนะคะ ภายในยังสวยอยู่เลยนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ ม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ แล้วก็เพดานสวยด้วยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ได้เบาะหนังเลย ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ สภาพเบาะยังใหม่นะคะสำหรับ Mazda คันนี้ นี่สภาพเบาะใหม่กิฟนะคะ แล้วก็น็อตอีกด้านหนึ่งนะคะ ประตูนะคะ น็อตไม่ขยับปั๊มโรงงานมาร์คสีอยู่ครบเลยนะคะ ต้องบอกว่ารายละเอียดที่น้ำให้ดูนะคะ ก็คือเป็นรายละเอียดพื้นฐานเลยนะคะ ของการดูรถนะคะ เพราะว่าถ้ารถมีการโดนมารายละเอียดที่น้ำให้ดูนี้นะคะ ไม่เหลือแน่นอนนะคะ ตรงนี้น้ำกล้าการันตีเลยนะคะ แล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ให้พี่ๆดูสภาพตัวเบาะเลยนะคะ ว่าสภาพใหม่จริงนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานได้อีกยาวเลยนะคะ รายละเอียดดีนะคะ มีที่ชาร์จไฟด้วยนะคะ ด้านหลังพื้นพรมต่างๆ สะอาดพร้อมใช้งานนะคะ ปั๊มโรงงานน็อตไม่ขยับ มาร์คสีอยู่ครบทุกจุดนะคะ รายละเอียดดีเลยนะคะสำหรับ Mazda คันนี้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่แบบหาไว้ใช้งาน สี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ Mazda คันนี้ตอบโจทย์ให้พี่ๆได้แน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้าง สำหรับห้องเครื่องนะคะ อย่างที่น้ำบอกไปว่าเป็นเครื่องดีเซลนะคะ เดี๋ยวมาดูทีละจุดเลยนะคะ นี่พี่ๆดูเลยนะคะ มาร์คสีหัวน็อตคือแบบสภาพเดิมจริงนะคะ รับประกันหน้าเดิมนะคะ หม้อน้ำเดิมๆนะคะ มาร์คสีทุกจุดอยู่ครบหมดนะคะ คานคานเดิมนะคะ ปั๊ม ความคมเหลี่ยมช่องนะคะ แก้มเดิมนะคะ อันนี้ไฟเดิมของโรงงานเลยนะคะ พี่ๆดูเลยนะคะ มาร์คสีน็อตไม่ขยับนะคะ แก้มเดิมโรงงานเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะคะ น็อตด้านในก็ไม่มีการไขไม่มีการขยับนะคะ แล้วก็สำหรับฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีการถอดไม่มีการไขนะคะสำหรับ Mazda คันนี้นะคะ นี่เลยสภาพคือแบบเดิมๆจริงๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดที่แบบอยู่ไกลนะคะ แล้วไม่มั่นใจ อ่าดูคลิปที่น้ำนำมารีวิววันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าน้ำถ่ายแบบละเอียดเลยนะคะ พี่ๆจะได้มั่นใจได้ว่ามาชมแล้วไม่ผิดหวังนะคะ รายละเอียดตามคลิปที่น้ำรีวิวเลยนะคะ เพราะว่าน้ำจะถ่ายให้พี่ๆดูทุกซอกทุกมุมนะคะ ก็เพื่ออ่าให้พี่ๆได้อ่าตัดสินใจได้นะคะ ได้เห็นตัวรถจริงๆ ได้เห็นแบบสภาพตัวรถทุกซอกทุกมุมนะคะ นี่มาร์คสีอยู่ครบหมดนะคะ หม้อน้ำเดิมนะคะ นี่ให้พี่ๆดูเลยนะคะ มาร์คสีบาร์โค้ดต่างๆ คือแบบสภาพห้องเครื่องคือสมบูรณ์มากนะคะ นี่ให้ดูเลยน้ำยานะคะ ชมพูใสๆเลยนะคะ เดิมๆจริงๆนะคะ ซอกเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับ Mazda คันนี้ ถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากเป็นเจ้าของก็ติดต่อน้ำมาตามเบอร์ที่ขึ้นมาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ